เอาไหมเอาไหม เออเอาปากเอออีหล่ะเอาปากเออมีความสุข
สวัสดีค่ะ พบกับช่องใบบัวใบเตยแฟมิลี่
อุ้ย ความสุขเลยแหละ
มาดูเจ้าอ้วน
นายดูที่นี่แหละ
เล่นน้ำฝนเทียม
เออโอ้มีความสุขจังเลยหนูมีความสุขจังเล
หนูกำลังสปาโคลนค่ะ
ย เอาลูกเอาสิ มีความสุขจังเลย
หนูสปาโคลนบอกแม่แม่ลูก
ดูยังมีความสุขนะมาดู
หนูสปาโคลนค่ะแม่แม่ ใครจะไปมีความสุขเท่าใบบัวนี่เนาะโว้โพสท่าสวยๆนะอะ action action อ่ะ one two three action action โพสท่าสวยๆเออเออเฮ้ยช้างน้อยตกมัน เฮ้ยเสียงเสียงเสียงเฮ้ยช้างน้อยตกมันแล้ว ว้าย มอมแมมเลย ฮะ มอมแมมเลย โอ้ยเจ้าอ้วนเอ้ย หนูจะสปาโคลนค่ะแม่แม่ ว้าย ว้าย ไม่ต้องสปามาทางแม่เด้อ <laughs>
เราหนักร้อนหนัก
ความสุขของใบบัวค่ะ ดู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 
ความสุขจังเลยแม่จ๋าเอาลูก
หนุมานคุกฝุ่น สนุกไหมลูกสนุกไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกมา สนุกจังเลยครับติ่งครับติ่งครับติ่งครับ
แม่หมวยพาเล่นน้ำสายยางดูดูดูเขาชอบดูเขาชอบ
ติ่งครับติ่ง ติ่งครับติ่ง
เฮ้ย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 แม่จ๋าสนุกจังเลยแม่เฮ้ยเฮ้ย
ติ่งครับติ่ง
เฮ้ยหนูขอ
ติ่งครับติ่ง
เฮ้ยหนูขอนั่งก่อน
มาดูอึ่งอ่างน้อยแล้วค่ะเร็วอึ่งอ่างน้อย
เฮ้ ดูค่ะดูเขาทำ
หนูน้อยมาดูแล้วลูกเร็วโอ้มีความสุข
ดูเขาทำความสุขของใบบัวค่ะดู
ความสุขของหนู
ดูค่ะดู
ความสุขของหนูแม่จ๋าความสุขความสุขโอ้ยหนูมีความสุขจังเลย
เออ เฮ้ย โอ้โหอาปากเลย
หนูมีความสุขจังเลยแม่จ๋า
ดูทำค่ะดูทำดูทำ
ติ่งครับ
ลุกไหวไหมน่ะ
ติ่งครับติ่ง
ต้องลดหุ่นแล้วลูก
ติ่งครับติ่งครับติ่งครับต้องมีความสุขจังเลย
แม่หมวยพาอาบน้ำ นี่ค่ะ ฉีดสายยางให้ลูกค่ะ อ้วนก็ชอบใหญ่เลย แม่หมวยหนูชอบแบบนี้นะโอ
แบบนี้ใช่ไหมวันหลัง้จะจัดให้
ดูดูค่ะดูทำดูทำ
หนูจะได้รางวัลใช่ไหมลูกเออมีความสุขจังเลย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย กบน้อยกบน้อยกบน้อยอาบน้ำอาบน้ำฝนเทียม
หนูชอบแบบนี้ใช่ไหมลูก สนุกจังเลยสนุกจังเลย
อาบน้ำฝนเทียม มุดแล้วมุดดินแล้ว เอามุดดินแล้วค่ะ เอ้ยดูค่ะแม่ๆค่ะ
มีความสุขจังเลยนะจ๊ะ
นอนกิ้งเกือกเขาชอบเล่นเนาะ เด็กกับโคลนเนาะค่ะเป็นของคู่กันเนาะค่ะ เอาเต็มที่เลยลูกเต็มที่เลยเดี๋ยวพ่ออาบน้ำให้ตอนเย็นทีเดียวค่ะ หวาน โอ้ยลูกไหวไหมลูกไหวไหมลูกไหวไหม
ตัวนี้ตัวปากข้างเลย
วาย วาย
เอาข้างไปล้างเอาน้ำมาล้างลูกไปเข้าไปเถอะเร็วเร็วเร็วเอามาใกล้กันไม่จ๋าเร็ว
วาย ล้างหน้าก่อนลูกล้างหน้าก่อน มามามา
ใกล้ไม่จ๋าเร็ว
<laughs> เอาคานมาคานมาคานมา
ติงติงติง
คานมาคานมาอุ้ย
สนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลยค่ะสนุกจังเลย
อุ้ยได้เล่นน้ำแล้ว อุ้ยมีโคลนแล้ว ปุดปุดแล้วปุดปุดออกมาแล้วเอาปุดปุด
ลูกเรา
ปุดปุดออกมาแล้ว
มีความสุขจังเลย
ดู ดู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  ได้เล่นน้ำฝนเทียมโอ้อ้าปากลองน้ำ <laughs> ไม่ฝน <laughs> อ้าปากลองน้ำแล้ว อ้าปากลองน้ำแล้วโอ้โหโอ้โห
จากมาเตือนมันเลยก็ไม่ไปจาก
นี่ นี่
เขาเด็กมีความสุขนะ
มีความสุขมากเลย
เด็กอ้าปากจังเลย อ้าปากจังเลย
เล่นน้ำคลายร้อนค่ะหลวงตาใจดีฉีดน้ำน้ำแรงฉีดน้ำให้เล่น
อ้าปาก
แถวนี้ไม่มีสระน้ำให้อ้วนเล่นเลยได้เล่นน้ำสายยางก็ดีใจแล้วน้ำแรงมากอู้แค่นี้บัวก็สนุกแล้วค่ะบอกแม่แม่สิลูก
จังเลยสนุกจังเลยสนุก
อู้เตะหน้าเตะหลัง
ติ่งเติ่งติ่ง
นักเลงขาหลังค่ะ
ติ่งติ่ง
โอ้ยนักเลงขาหลัง
ติ่งติ่งติ่ง
<laughs>
ติ่ง
ต่อสู้กับน้ำน้ำมันแรง
ติ่งติ่งข้าวมันติ่ง ข้าว โอ้
แม่หมวยอะไรเนี่ยแย่ขาหนูเนี่ยน้ำแรงนะคะ
ย สนุกจังเลยสนุกจังเลย
ชอบชอบชอบ
สนุกจังเลยมีขาซ้ายด้วยขาหลังด้วยมีขาหลังด้วย
แน่ไม่เบานะเราเนี่ยฮะ
ติ่ง
มีความสุขค่ะความสุขของต้าอ้วน ได้เล่นน้ำเพลินๆค่ะ สนุกไหมคะชอบไหมชอบไหมแบบนี้ชอบไหม
ชอบไหม
โอ้ยิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่โอ้โอ้โอ้
เอามีขาหลังด้วยเฮ้ย ขาหลังไปเฮ้ย
<laughs>
มีขาหลังไปเฮ้ย
เอาความน่ารักมาส่งช่วงบ่ายนะคะ ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องใบบัวตัวกลมของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ